我给你发，他给你发呀。
ช่วยกันครับ
สต็อปปิดให้เขาก็ยังดี
ครับช่วยหน่อยก็ยังดี
我这有个大洞的。
บอกว่าเขาแพ้แผลครับคือยาเราไม่ให้ เราไม่ให้เขาทานยาครับเดี๋ยวเกิดเขาแพ้อะไรขึ้นมาเราจะเดือดร้อน
关你。
ใช่ครับ
那是一个是人生。
ครับเป็นแผลแค่อันนี้ฮะเราแค่ล้างแผลแต่คงไม่ให้ทานนะ ครับถ้าเกิดทาน
อย่าอย่าทานยา
ถ้าทานไม่ได้ฮะ
小小团，血不好。
อ๋อเป็นที่โอเค
我好吃。
รู้ตัวดีนะเขารู้ตัวดี
嗯嗯，反正
有没有头痛？头没有痛？
他有
没有晕晕吗？
就疼的，有有点痛。
没事没事，马上就好了。对。
เนี่ยปาโน่อย่างนี้ต้องมีถุงมือ
ครับแต่นี่ผมไม่โดนไม่โดนแผลครับ ครับไม่โดนครับ ครับผม
อันนี้แจ็คพอต
你把那个头发头发去一下。
等一下，那个。
โอเค够了โอ้ยทำไมโชคดีปานนี้เห็นไหมครับ ถ้ามาเร็วกว่าสักห้านาทีนะครับ ก็จะคงไม่ต้องมาติดกับอุบัติเหตุกลางทางแบบนี้นะครับ แต่ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งได้ลงมาถ่ายรูปสูดอากาศ สูดออกซิเจนเต็มปอดเลยครับ โอโซนอย่างดีดูนะครับ ไปกันไม่ได้เลยครับ แล้วรถของเราเหรอ รถของเราดูนะครับ รถของบัสของเราก็อยู่คันแรกคันที่หนึ่งเลยครับ นั่นแหละครับ คันนี้ครับ รถบัสของเรานะครับ เห็นไหมครับ ที่เหลือก็รถที่ตามมา คาดว่าน่าจะติดอยู่ที่นี่ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ เวลาโปรแกรมทุกอย่างคงจะผิดเพี้ยนไปแล้วล่ะครับ เห็นไหมครับ ระยะแค่นี้เอง ต่างกันห้านาที ถ้ามาเร็วห้านาที ก็จะไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้ เสียใจจริงๆครับ